ชื่อดีเป็นศรีแก่แมว และในวันนี้เชิญพบกับคลิปที่ 2 ของการตั้งชื่อแมวด้วยของกิน ชื่อแรกคือโอเลี้ยง โกโก้ หมูกรอบ สายบัว ข้าวหลาม ต่อไปคือหมูหัน ข้าวสวย ข้าวเจ้า ปังปอน หมูอบ น้ำผึ้ง น้ำหวาน ไข่เค็ม หอยทอด ชะเอม ติ่มซำ หมูหยอง บะจ่าง คะน้า ปอเปี๊ยะ หมูแดง แอปเปิ้ล ส้มโอ แจ่ว ทอดมัน ถ้วยฟู โคล้ง ข้าวแช่ ทูน่า ซาล่า เป่า อูด้ง ราเมง ชูครีม แยมโรล ข้าวปั้น โอเด้ง แตงโม หวานเย็น มีทบอล ชมพู่ เต้าเจี้ยว ปลาทู หรือเรียกสั้นๆว่าทู ปลาเก๋า หรือเรียกสั้นๆว่าเก๋า โก ชื่อเต็มมาจากปลาท่องโก เชอร์รี่ แซนด์วิช เบอร์เกอร์ เต้าหวย บัวลอย ไข่หวาน อัลเบิร์ต ชไวเซอร์เคยกล่าวไว้ว่า มีอยู่สองวิธีในการหลบหนีความทุกข์ในชีวิต คือดนตรีและแมว อย่าลืมรับชมคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า